ยามค่ำคืน ศาลาพระศิวลีวัดชิม ทดสอบสัญญาณ จะดีไหม ก็ยังนั่งบำเพ็ญทำจิตให้เป็นกุศลรอศรัทธาญาติโยมอยู่ที่ศาลาพระศิวลีเช่นเดิม เพราะว่านัดหมายกัน คณะสงฆ์นัดหมายกันก็สักสี่ทุ่มห้าทุ่ม ถึงจะเริ่มสวด ก็เนื่องด้วยสภาพมันไม่อำนวย สภาพไม่อำนวย ก็ปรับเปลี่ยนตามวิถี ก็ยังให้ญาติโยมมากราบบูชาสักการะบูชาทำบุญทำกุศลได้เช่นเดิมศาลาพระศิวลีวัดชิม ทดสอบนะนี่ทดสอบ